ใช่คุณหรือไม่ที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ใจกลางทำเลพระรามเจ็ดจรัญสนิทวงศ์ เป็นบ้านที่สามารถเดินทางไปทั้งทางพิเศษและรถไฟฟ้าโดยระยะเวลาเพียงแค่ ห้า นาที และที่สำคัญเป็นบ้านใหม่สภาพเหมือนซื้อจากบ้านมือหนึ่งโครงการเลย ถ้าใช่ติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊กเวลเป็นที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านจากบริษัท Remax Greenway นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไปชมบ้านนะครับที่อยู่ใจกลางทำเลพระรามเจ็ด ปิ่นเกล้า จรัญสนิทวงศ์นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นโครงการคุณภาพจาก เอ พี นะฮะ ชื่อหมู่บ้าน บ้านกลางเมือง ดิเอร่า ปิ่นเกล้า จรัญสนิทวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นโครงการทาวน์โฮมสามชั้นแบบพรีเมียมนะครับ ที่อยู่ใจกลางทำเลพระรามเจ็ดแห่งนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะฮะก็จะตั้งอยู่บนที่ดินขนาด ยี่สิบ ตารางวานะครับ เป็นแบบบ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ นะฮะ แต่ที่สำคัญคือบ้านหลังนี้ความพิเศษก็คือตำแหน่งบ้านนะฮะจะอยู่ในโซนที่เป็น private zone นะครับ ทั้งแถวนะฮะมีบ้านอยู่เพียงแค่ สาม หลังนะครับ มีพื้นที่ ด้านหลังบ้านนะครับ ลึกอีก สามจุดห้า เมตร ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่บ้านทาวน์โฮมทั่วไปไม่มีเลย ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกท่านเข้าไปชมบ้านกันครับ ติดตามมาเลยครับ โอเคครับ สำหรับจุดแรกนะครับ เมื่อเรามาถึงที่บ้านนะฮะ ก็จะเป็นบริเวณ ลานจอดรถของบ้านนะครับ ซึ่งลานจอดรถเนี้ยมีขนาดความกว้างถึง ห้า เมตรเลยนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะจอดรถภายในบ้านได้ถึง สอง คันนะฮะ โรงจอดรถเนี่ยฮะ เนื่องจากว่าเป็นโครงการของ เอ พี นะครับ เขาก็จะมีการทำหลังคากันสาดนะครับ เป็นแบบผ้าใบนะฮะ ทำให้ดูสวยงามแล้วก็เรียบร้อยเป็นอย่างดีนะฮะ ทุกๆหลังนะครับในโครงการนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นผ้าใบทั้งหมดเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันนะฮะ ซึ่งในส่วนต่อไปนะฮะ ตรงบริเวณโรงจอดรถนะครับ ก็เรียกว่าจะมีห้อง เป็นห้องเก็บของ นะครับ ซึ่งห้องเก็บของเนี่ย โอ้โห เรียกว่าอะไรฮะ ใช้วัสดุในการทำอย่างดีเลยฮะ ให้ความเป็นพรีเมียมดูหรูหราเป็นอย่างดีเลยนะครับ นะฮะ นะฮะ ก็ท่านสามารถที่จะเก็บเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ ในการดูแลบ้านนะครับ ไว้ในห้องนี้ได้ ครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปภายในบ้านกัน โอเคครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ภายในบริเวณบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ห้องแรกนะครับก็จะเป็นห้องโถงส่วนกลางนะครับ ห้องโถงนี้ท่านก็สามารถที่จะจัดวางทีวีนะครับขนาด หกสิบ นิ้ววางตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซฟานะครับนะฮะจัดวางตรงนี้ได้แบบยาว สาม เมตรได้ ซึ่งตรงนี้ห้องนี้ต้องเรียกว่าเป็นห้องศูนย์รวมนะครับของความสุขของบ้านนะครับ เมื่อวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ท่านสามารถที่จะอยู่บ้านกับครอบครัวกับคนที่คุณรักนะครับ ชมรายการโปรดด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ตรงโซนนี้นะฮะจัดเป็นวางโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับก็ใช้เป็นในเรื่องของเป็นพวกเคาน์เตอร์บาร์นะครับ เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ สามารถออกแบบดีไซน์ได้แบบที่ท่านต้องการได้เลย นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันนะครับ ก็ห้องถัดไปนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโซนด้านหลังบ้านนะครับ ด้วยความพิเศษของบ้านกลางเมือง ดิเอร่า ที่ไม่เหมือนบ้านกลางเมืองโครงการอื่นๆนะครับ ก็คือด้านหลังบ้านนะครับ จะมีขนาดลึกขึ้นไปอีกนะครับ สามจุดห้า เมตรนะฮะ ซึ่งท่านสามารถที่จะมาต่อเติมห้องครัวนะครับ ที่เป็นครัวแบบหนักๆนะครับ ภายนอกบ้านได้สบายเลย ทำเป็นห้องใหญ่ ได้นะครับ เพราะว่า ลึกถึง สามจุดห้า เมตรนะครับ นะฮะ ทำได้ดีมากเลยทีเดียว โอเค โอเค ถัดจากห้องครัวด้านหลังบ้านนะครับนะฮะ เราก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับ ห้องนี้นะครับ ก็เป็นห้องที่ให้คนข้างล่างนะครับ ได้ใช้งานนะครับ ได้สะดวกสบายนะครับ โอเค แล้วก็ถัดจากห้องน้ำนะครับ ก็จะมีห้องเก็บของ ภายในบ้านอีกนะครับ ก็จะอยู่ด้านโต๊ะหลังด้านอ่าเรียกว่าหลังตู้ทีวีนะครับ ก็สามารถที่จะสามารถเก็บของภายในนี้ได้นะครับ ของกระจุกกระจิกเก็บไว้ข้างในนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปชมข้างบนกันนะฮะ ครับ ตามมาครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินมาในพื้นที่ของชานพักของบันไดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทางโครงการนะครับได้มีการดีไซน์นะฮะเป็นช่องแสงตรงนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ก็คือมันเพิ่มช่องแสงความสว่างให้กับภายในตัวบ้านและโถงบันได และก็อีกทั้งสามารถที่จะช่วยระบายอากาศนะครับทำให้อากาศภายในบ้านเนี่ยสามารถไหลเวียนได้เป็นอย่างดีเลย นะครับ โอเคครับ พอท่านได้มาถึงที่ชั้นสองนะครับ ก็จะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมดสองห้อง อย่างเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนทางด้านทิศเหนือของบ้านก่อนนะครับ นะฮะ นะฮะ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับสำหรับสมาชิกของท่านนะครับ ก็อยู่ทางทิศเหนือของบ้านนะครับเรียกว่าเป็นโซนทางด้านหลังบ้านนะครับ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่มีขนาดความกว้างนะครับถึง สิบสอง ตารางเมตรเลยนะครับ สามารถวางเตียงขนาดกว้างนะครับ หก ฟุตนะครับ ได้สบายๆนะฮะ วางตู้เสื้อผ้านะครับ ขนาดยาวสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เป็นเรียกว่าให้ความสะดวกความสบายในการอยู่อาศัยของสมาชิกของท่านได้เลยนะครับ นะครับและถัดมานะครับก็ก่อนจะไปห้องนอนต่อไปนะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับที่สองห้องนี้ใช้ร่วมกันนะครับเรียกว่าเป็นห้องที่มีขนาด กว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างดูลองดูฮะ นะครับก็มีสุขภัณฑ์ครบครันนะครับแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยชัดเจนนะฮะวัสดุสุขภัณฑ์นะเป็นเกรดอย่างดี โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาห้องนอนนะฮะห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่สอง นะครับที่อยู่โซนฝั่งทางด้านหน้าบ้านนะครับจะสังเกตว่าห้องนอนห้องนี้นะครับนะฮะเป็นห้องที่มีความกว้างมากๆนะครับซึ่งสามารถ วางเตียงขนาดหกฟุตได้อีกสบายๆนะครับจะวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะทำได้ที่สำคัญคือที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ดูฮะสังเกตว่าหน้าต่างนะครับของห้องนี้ เป็นหน้าต่างที่มีความกว้างแล้วก็ความสูง มากๆนะครับซึ่ง มันเรียกว่าได้ช่วยเพิ่มแสงสว่างนะครับในตัวห้องนะครับมันทำให้รู้สึกความกว้างความโล่งความโปร่งสบายหน้าต่างบานใหญ่แสงเยอะลมก็เข้ามาไหลเวียนห้องได้เยอะนะครับแล้วก็ถัดจากห้องนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณระเบียงนะครับ ซึ่งทางโครงการเขาได้ใส่ใจรายละเอียดในการทำบ้านได้อย่างดีมากนะฮะนะครับมีการแบ่งเป็นโซนส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีการทำช่องระบายน้ำนะครับซึ่งเวลาท่านจะทำความสะอาดอะไรกันตรงโซนนี้สามารถทำได้สบายเลยนะฮะเพราะว่ามันสามารถระบายน้ำได้อย่างดีไม่ต้องกังวลว่าชั้นระเบียงมันจะอุดตันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปกันดีกว่า โอเคครับตอนนี้พวกเราทุกคนก็ได้เดินทางมาถึงห้องที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญของบ้านหลังนี้ก็คือห้อง Master Bedroom นะครับซึ่งเป็นห้องที่สำหรับผู้ที่จะมาเป็นเจ้าบ้านได้พักผ่อนอาศัยนะครับได้อย่างสุขสบายนะครับได้พักผ่อนด้วยความรู้สึกที่มีความสุขนะฮะเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่มีขนาดความกว้างนะครับเต็มชั้นเลยนะฮะเต็มชั้นเลยนะครับมีหน้าต่างนะครับที่บานกว้างนะครับนะฮะเต็มหน้าบ้านเลย นะฮะแล้วก็เป็นหน้าต่างที่มีความสูงมากๆนะครับซึ่งเขาเรียกว่ามันเพิ่มความ โปร่งให้กับบ้านหลังนี้มากๆนะครับเวลาท่านได้พักได้อยู่อาศัยนะครับได้ใช้ชีวิตอยู่ในนี้นะฮะมันรู้สึกถึงความสบายความโปร่งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวไม่อึดอัดเหมือนอยู่ห้องที่มันอยู่ตรงกลางแต่ว่าหน้าต่างน้อยแสงน้อยนะครับห้องนี้ ต้องบอกว่าให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเค ถัดจากห้อง Master Bedroom ตรงนี้นะครับเราก็ มาสู่ในส่วนของห้องน้ำนะครับ นะฮะ นะครับถ้าเป็นบ้านที่เป็นโดยทั่วไปนะครับห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะปิดทึบนะฮะจะไม่มีช่องแสงแต่ว่าความพิเศษของบ้านหลังนี้นะครับห้องน้ำเนี่ยเขามีการทำหน้าต่างบานใหญ่นะครับไว้เป็นช่องแสง นะครับทำให้ห้องน้ำเนี่ยมันรู้สึกว่า มันไม่แคบไม่อึดอัดนะครับสามารถ ใช้งานห้องได้แบบด้วยความสบายใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีหน้าต่างนะครับด้านข้างห้องน้ำเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ ท่านสามารถที่จะนะครับเอาราวตากผ้าเล็กๆนะครับมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับท่านก็สามารถเก็บผ้าเช็ดตัวไว้ตรงนี้ได้นะครับทำให้ผ้าเช็ดตัวท่านแห้งนะฮะแล้วก็ดีต่อสุขภาพอนามัยของท่านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ โอเคครับหลังจากที่ทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ตอบโจทย์บ้านในฝันที่ท่านกำลังตามหาอยู่หรือเปล่าครับถ้าใช่สามารถติดต่อนัดชมบ้านจริงได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ หก สอง แปด เจ็ด หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี ข้างล่างนี้นะครับ Big Wealth ที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านจากบริษัท Remax Greenway ยินดีให้บริการทุกท่านครับสวัสดีครับ